สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแมลงปอ Channel คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการให้อาหารไก่พันธุ์ไข่ ในแบบฉบับง่ายๆของแมลงปอนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 4 วิธีค่ะ 1. หัวอาหารต้องยี่ห้อนี้ค่ะ ปอจุดเจริญพันธุ์ 330A มบจุด แล้วเขียนบรรทัดถัดมาว่า ใช้สำหรับไข่ไก่อายุเกิน 20 สัปดาห์ ถึงกำลังไข่นะคะ สังเกตดูค่ะว่า เม็ดหัวอาหารเขาจะมีแบบหลากหลาย มีทั้งแบบเป็นธัญพืช และแบบเป็นเมล็ดเล็กและใหญ่ผสมอยู่รวมกัน จะให้เพียวๆ หรือบางมื้อผสมกับข้าวเปลือก หรือใส่ข้าวปลายบ้างก็ได้ค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ 2. ถอนหรือเกี่ยวหญ้า แล้วนำไปโยนให้ไก่ในคอกค่ะ ไก่เขาจะจิกกินเขี่ยกินของเขาเองค่ะ 3. ซื้อเศษผักที่เหลือใช้ จากตลาดหรือที่สวนผัก นำมาสับให้ละเอียดหรือเป็นชิ้นๆ แล้วนำมาให้ไก่ในคอก ให้สลับกับหญ้าตามที่มีค่ะ 4. ปล่อยไก่เขาออกมาเดินเล่นข้างนอก อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งพอค่ะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้แค่ 4 วิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันและเป็นกำลังใจให้แมลงปอ Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ